สวัสดีค่ะ จากเพจยอหญิงเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้หญิงจะมาแบ่งปันวิธีทำแมวมารีตาโตค่ะ แต่จะเป็นแบบเต็มตัวแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีการตกแต่งใส่ปลอกคอ มีผูกโบให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย หญิงเคยทำที่เป็นแบบแค่เฉพาะหัวไปแล้วเนาะ ทีนี้ทำทั้งตัวเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ อันนี้มันจะเป็นสองส่วนประกอบกันเนาะ อันนี้ส่วนที่เป็นหัวนะคะ อันนี้ส่วนที่เป็นตัวก็จะเป็นกุหลาบตูมนะคะ แต่อันนี้หญิงจะทำแบบกุหลาบตูมทรงสูงกลางๆค่ะ นี่แล้วก็จะมาประกบกันแบบนี้ แล้วก็จะมาตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีริบบิ้นทั้งหมดแปดเส้น ส่วนที่ทำหัวแมวนะคะ ก็จะเป็นสี่เส้น ความยาวเส้นละยี่สิบห้านิ้วค่ะ และส่วนที่เป็นตัวที่เป็นตัวกุหลาบตูมเนาะ ก็จะเป็นสี่เส้น ความยาวเส้นละยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ มีเหรียญ มีสติกเกอร์ที่เป็นหน้าแมวนะคะ แล้วก็มีปืนกาวด้วยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งอย่างอื่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีโบ มีโบไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ แล้วก็มีมุกซีก ลูกปัดที่จะติดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงปลอกคอค่ะ เป็นริบบิ้นผ้าเราก็จะใช้แบบน่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าอันนี้ของหญิงหมดเหลือแค่นี้ ก็ตัดความยาวนะคะ เราก็พันพันรอบพันรอบตัวตัวนี้ ดูว่าความยาวเท่าไหร่ของหญิงก็ประมาณหกเซนติเมตรอะค่ะ อันนี้นะคะ เราก็พันรอบดูแล้วก็ตัด จะมีแบบโบเล็กกับโบใหญ่นะคะ ความแตกต่างก็จะประมาณนี่ค่ะ อันนี้โบเล็ก อันนี้โบใหญ่ ก็จะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้แมวขยับแมวไปก่อน ให้แมวไปนอนก่อน อันนี้เริ่มทำหัวแมวก่อนนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวเส้นละยี่สิบห้านิ้วค่ะ พับทบครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มาขึ้นฐานสี่ค่ะ ทำแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งแบบนี้ กางริบบิ้นออกค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สามออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะมาขึ้นฐานแปดนะคะ โดยเอาเส้นข้างล่างนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ เส้นนี้ก็พาดเฉียงขึ้นไปบนซ้ายนะคะ เส้นบนก็พาดเฉียงลงล่าง ทีนี้เส้นนี้ก็พาดเฉียงลงมาสอดล็อกริบบิ้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ อันนี้หญิงเคยสอนไปแล้วนะคะ หัวแมวเดี๋ยวหญิง ถ้าใครที่ทำเป็นแล้วก็ข้ามส่วนนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำก็ดูต่อไปเลย แล้วก็เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ทีนี้มาเริ่มทำเหมือนตัวส้มนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เอาเส้นที่สองขึ้นมาทับ เอาเส้นที่สามขึ้นมาทับเส้นที่สองนะคะ หยิบเส้นที่สี่ขึ้นมาทับเส้นที่สาม นี่จะมีริบบิ้นอยู่บนมือซ้ายของเราสี่เส้นนะคะ วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายค่ะ พาดลง หยิบเส้นที่ห้าขึ้นไปทับ แล้วก็วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลงค่ะ หยิบเส้นที่หกขึ้นไปทับ วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลงค่ะ หยิบเส้นที่เจ็ดขึ้นไปทับ วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลงนะคะ หยิบเส้นที่แปดเส้นสุดท้ายขึ้นไปทับค่ะ แล้วก็วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลง ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขยับนิดนึง ทีนี้ ก็เอาเส้นข้างล่างในมือซ้ายค่ะ สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ สอดที่เส้นแรกก็ไปออกที่ช่องแรกค่ะ ก็เอาเส้นข้างล่างอีกนะคะ สอดเข้าไปที่เส้นเดิมนะคะ ไปออกในช่องถัดไป เหลือเส้นสุดท้าย สอดเข้าไปที่เส้นเดิมค่ะ ไปออกในช่องถัดไปอีกนะคะ ทีนี้ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ มันก็จะยังหลวมๆอยู่แหละ ได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็พลิกกลับมาค่ะ ถ้าเป็นส้มเราก็จะวางพาดไปด้านซ้ายมือสามเส้นนะคะ แต่อันนี้เราจะวางพาดไปสี่เส้นค่ะ เพราะว่าตรงตรงหัวเขาอะค่ะ มันไม่กลมแล้วมันจะเป็นนูนๆขึ้นนิดนึง นี่นะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็นับไปด้านซ้ายมือ หรือตามเข็มนาฬิกานะคะ สี่เส้น แล้วก็วางพาดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ วางพาดลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะเป็นเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สี่เส้นก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เหลือสี่เส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กับเส้นที่เราเพิ่งวางพาดลงเมื่อกี้นะคะ ก็จะไปสอดตรงนี้ค่ะ นี่ เส้นต่อมาสอดเข้าที่ช่องเดิมนะคะ บังคับให้ออกในช่องถัดไปค่ะ สอดเข้าช่องเดิมอีกนะคะ บังคับให้ออกในช่องถัดไปอีกค่ะ เส้นสุดท้าย สอดเข้าช่องเดิม บังคับให้ออกในช่องถัดไปนะคะ มันก็จะมีริบบิ้นออกมาทุกเส้นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับอีกนิดนึง มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะยังไม่แน่นมาก ก็ใส่เหรียญนะคะ อันนี้หญิงใส่เหรียญห้าบาทเลย เพราะว่าทำเสร็จแล้วจะส่งกลับไปให้น้องๆนะคะ ส่งกลับไปให้น้องที่ต่างจังหวัด เพราะว่าเพิ่งไปงานบวชมาแล้วน้องก็แบบชอบมาก เอาไปโปรยงานบวชน้องชอบมากก็เลยแบบขอ ก็เลยจะทำส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ ทีนี้ดึงให้แน่นอีกนิดนึงค่ะ ดึงให้กระชับขึ้นมานะคะ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ สอดตามลายเลยค่ะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนของการที่จะได้ทำหูกันแล้วนะคะ สังเกตนะคะ มันจะมีริบบิ้นเส้นสั้น เส้นยาวสลับกันเนาะ ให้เราสอดเส้นสั้นค่ะ ไปตามลายนะคะ นี่สอดเส้นสั้นไปตามลายก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะไปออกในเส้นที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็จะออกสอดเส้นสั้นเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเส้นยาว เส้นที่สอง ต่อไปก็จะเป็นเส้นสั้น เส้นที่สาม ทีนี้ให้เว้นเส้นยาวเส้นที่สี่ไว้นะคะ ไปสอดเส้นสั้นอีกทีนึงค่ะ เส้นสั้นเส้นที่หนึ่งอีกทีนึง เส้นยาวเส้นที่สอง แล้วก็เส้นสั้นเส้นที่สาม เหลือเส้นยาวไว้นะคะ เหลือไว้แบบนี้มันจะสอดด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เหลือไว้ทำหู ส่วนตัวที่เกินมาค่ะ ตัดทิ้งได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทีนี้เราจะมาทำหูโดยที่ริบบิ้นเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ เราม้วนกลับมาด้านหลังแบบนี้นะคะ ม้วนกลับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับให้เป็นแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงตรงเส้นของเขาอะค่ะ เส้นที่เขาออกมา นี่ค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เส้นนี้บิดมาด้านหลัง แล้วก็บิดมาข้างหน้า สอดลงตรงนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับมาด้านล่างนะคะ สอดเก็บตามลายค่ะ เขาจะมาโผล่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือเส้นยาว ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็บิดลงสอดตรงเส้นนี้นะคะ นี่ พลิกลงด้านล่างค่ะ สอดเก็บตามลาย แล้วก็ ตัดริบบิ้นออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราจะติดหน้าแมวติดสติกเกอร์ไว้ด้านไหนก็ได้นะคะ เพราะว่า มันสามเส้นเราข้ามไปสามเส้นเหมือนกันเท่ากันนะคะ ทีนี้ก็ สติกเกอร์ค่ะ ติดเลย เขาจะสติกเกอร์แบบนี้เขาจะมีโบแยกให้ด้วยนะคะ ถ้าเราอยากติดโบด้วยก็ได้ ถ้าไม่อยากติดก็ไม่ต้องติดค่ะ นี่นะคะ แปะลงไปเลย นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ดึงหูลงไปแรงนิดนึงนะคะ หูก็เลยจะเป็นสั้นๆหน่อย ให้ดูตัวสีขาวเอาเนาะ นี่นะคะ หูเขาก็จะเป็นสูงๆแหลมๆ อันตัวสีเหลืองหญิงดึงแรงไปนิดนึงนะคะ ส่วนของหัวแมวเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำในส่วนของตัวนะคะ ที่เป็นกุหลาบตูม ทรงสูงประมาณกลางๆนะคะ ทีนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้น ความยาวเส้นละยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะ พับลงมาให้เหลือปลายประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะพับพับ ครึ่งเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าพับแบบนี้ให้เอาเส้นยาวไว้ด้านบนนะคะ เรามาขึ้นฐานสี่เนาะ ขึ้นฐานสี่เหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ กางริบบิ้นออกแล้วก็เอาเส้นที่สามออกมานะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้มาขัดให้เป็นฐานแปดนะคะ เส้นสุดท้ายสอดล็อกริบบิ้นค่ะ ทีนี้ เราจะทำเป็นกุหลาบตูมทรงสูงกลางๆนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เอาเส้นที่สองขึ้นมาทับค่ะ หยิบเส้นที่สามมาทับเส้นที่สอง หยิบเส้นที่สี่มาทับเส้นที่สามนะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่ห้าขึ้นมาทับเส้นที่สี่ เราจะหยิบขึ้นมาห้าเส้นนะคะ วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายค่ะพาดลง หยิบเส้นที่หกขึ้นมาทับ วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลงนะคะ หยิบเส้นที่เจ็ดขึ้นมาทับ วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลงค่ะ หยิบเส้นที่แปดเส้นสุดท้ายขึ้นมาทับค่ะ แล้วก็วางเส้นข้างล่างในมือซ้ายพาดลงค่ะ เราก็จะเหลืออยู่บนมือซ้ายของเราสี่เส้นนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเส้นข้างล่างสุดนะคะ สอดไปที่เส้นแรกตัวนี้ แล้วก็ไปออกช่องแรก เส้นข้างล่างสุดในมืออีกนะคะ สอดเส้นเดิมค่ะ ไปออกช่องถัดไป อันนี้นะคะ สอดเส้นเดิมค่ะ ออกช่องถัดไปอีก แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ สอดที่เส้นเดิม แล้วก็บังคับให้ออกในเส้นถัดไปนะคะ จะเป็นเส้นสุดท้าย แล้วก็จะออกมีแบบนี้ ริบบิ้นออกมาทุกช่องนะคะ ดึงให้กระชับนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะใส่เหรียญเลยนะคะ ใส่เหรียญตอนนี้เลย ทีนี้พลิกกลับมาด้านหลังค่ะ อันนี้เราจะเก็บเหมือนส้มนะคะ คือนับไปด้านซ้ายมือหรือตามเข็มนาฬิกาสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราวางในเส้นถัดไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ทีนี้เหลือแบบนี้ ก็สอดค่ะ สอดลงข้างเส้นที่เราวางพาดลงเมื่อกี้นะคะ อันนี้สอดที่ช่องเดิม บังคับให้ออกในช่องถัดไปค่ะ สอดเข้าช่องเดียวกันนะคะ บังคับให้ออกในช่องถัดไปอีก นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาทุกเส้นแบบนี้ ทีนี้พลิกด้านกลับมาค่ะ เราก็จะมาดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ พอมันกระชับแล้ว เราก็จะมา ม้วนทำเจ้ากุหลาบตูมนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ บิด บิดให้เป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็มาสอดลง ตรงเส้นนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สอดไว้หลวมๆนะคะ ให้มันคล้องกัน เส้นต่อมาค่ะ บิดแล้วก็สอดลง เอาคล้องกันไว้แบบนี้นะคะ เส้นถัดมานะคะ ทำไปจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ อันนี้หญิงอาจจะสอนไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่า เคย เคยแบ่งปันวิธีทำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์กุหลาบตูมแล้วก็กุหลาบตูมทรงสูงไว้ให้นะคะ แปะลิงก์หัวแมวไว้ให้ด้วย ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ทีนี้ก็ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ พอเขาแน่นแล้วเราก็ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ มาสอดเก็บ ริบบิ้นสอดตามลายเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะมาประกอบ ให้ดูนะคะ เราเสียบปลั๊กปืนกาวไว้แล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวหญิงจะประกอบสีขาวให้ดูดีกว่านะคะ อันนี้ทำให้ดู ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะว่าพื้นมันสีขาวก็เลย ถ้าเอาริบบิ้นสีขาวมาทำมันจะมองไม่เห็น แต่ว่าอันนี้น่าจะได้แล้วแหละ ทีนี้ก็ใช้กาวร้อนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงขอบขอบของ ของตัวดอกกุหลาบนะคะ ขอบขอบขอบของตูมดอกกุหลาบอะค่ะ แบบนี้ กะให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ก็เอาหัวแมวลงไป จับไว้นิดนึงค่ะ จับไว้ให้รอให้กาวแห้งนะคะ รอให้กาวเขาแห้งก่อนนะคะ ใส่เยอะพอสมควร น่าจะได้แล้วนะคะ โอเค น่าจะติดทนแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือกการตกแต่งเลยเนาะ หญิงจะใช้อันนี้นะคะ คือแบบชอบ ชอบตัวนี้มาก แล้วก็จะเอาเป็นโบสีแดง เอาเป็นตัวนี้นะคะ คือแบบชอบริบบิ้นตัวนี้อะค่ะ แต่ว่าสีมันจะจืดๆไปนิดนึง ส่วนที่สีเข้มๆอะค่ะ เขาขายไปหมดแล้วไปไม่ทันนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะติดให้หัวแมวแบบก้มเอียงหรือว่าเงยหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ตามชอบ ทีนี้ ใช้กาวร้อนเหมือนเดิมค่ะ แปะตรงที่ปลายนิดนึงนะคะ แล้วก็มาเริ่มจากด้านหลังค่ะ วางไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะมาบรรจบกันพอดีเลย ตอนเราตัดเราก็พันรอบดูนะคะ พันรอบตัวหนึ่งแล้วก็ ทีนี้ก็ตัดมันก็จะได้เท่าๆกัน ติดกาวร้อนไว้นะคะ ทีนี้เราจะใช้โบตัวนี้ติดไว้ด้านหลังเพื่อความสวยงามอลังการ แล้วก็ปิดรอยที่เราติดสร้อยให้นะคะ ฉีดกาวร้อนใส่แบบนี้ แล้วก็แปะไปเลยค่ะ นี่เห็นแค่ข้างหลังยังแบบเด่นมาก นี่นะคะ แล้วก็จะใส่ให้เป็นแบบนี้ หรือเพื่อนๆคนไหนไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนก็ชอบแบบไม่ใส่เพราะว่าเห็นว่าเออมันมีปลอกคอแล้วมีโบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเขาก็บอกว่าเออมันเยอะไปไม่อยากใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็เสร็จแล้วนะคะ แมวมารีตาโตของเราแบบเต็มตัว ไม่ยากเลยเนาะ มองดูอาจจะเหมือนยากๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือหัวแมว ที่หญิงเคยแบ่งปันวิธีทำไปแล้ว และนี่ก็คือกุหลาบตูมทรงสูงกลางๆนะคะ นี่ แล้วก็เอามาประกบกัน ก็ใส่สร้อยใส่ปลอกคอให้ ติดโบให้ แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ลองฝึกทำกันดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดแบบนี้นะคะ สีทอง ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือโบเล็ก แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ว่าจะชอบโบเล็กหรือโบใหญ่ แต่โดยส่วนตัวหญิงชอบโบใหญ่มากกว่า มันเด่นกว่านะคะ ทีเนี้ยเครื่องประดับเขาเยอะแล้วหญิงก็เลยไม่มีประดับอะไรตรงหูตรงหัวเงี้ย ก็เลยจะปล่อยโล่งนะคะ เพราะว่าโบก็เด่นมากอยู่แล้ว ลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้เลยค่ะ หรือว่าจะ inbox มาที่ Facebook ส่วนตัวหรือเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวหญิงแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ